ครับสวัสดีครับ FC แฟนช่องแฟนคลับทุกคนครับผม ครับว่ามาตาม แนวทางกันพี่น้องพี่ครับผม แนวทาง ลาวพัฒนากันนะครับพี่น้องพี่ครับผม มาตามดูกันนะครับลาวพัฒนาวันนี้ มีใครบ้างนะครับพี่น้องพี่ครับผมเริ่มต้นจาก ของวันจันทร์นะพี่น้องพี่ครับผม วันจันทร์ที่5นะครับผม ธันวาคมนะครับ2565นะครับผม นะครับผม2565วันจันทร์ ที่5ธันวาคม2565กันนะครับ เวลาแอดเขียงเอียงนิดหนึ่งเด้อพี่น้องซี่ครับผมเพราะว่าหลบหลีกจากขากล้องนะพี่น้องซี่ครับผม กับลาวพัฒนานะครับผม ลาวพัฒนา นะครับผม ตรงสื่อว่าเสมอกันเด้อพี่น้องพี่ครับผม ลาวพัฒนา ตัวน้อยตัวใหญ่ ของ นะครับผม เจ นะครับเลข นะครับผม เลขวิ่ง เงินล้านนะครับผม นะครับ FC ครับผม ลาวพัฒนาของเจ๊เล็กวิ่งเงินล้านนะครับ นะครับผม FC นี่วันจันทร์ที่5ธันวาคม 2565 กันเราเด้อพี่น้อง FC ครับผม นะครับมาดูกันนะครับว่า ไม่ต้องมีสิทธิย้อนหลังกันนะพี่น้อง FC ครับผมเพราะว่า เมื่อวันที่ วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผมทาง ลาวพัฒนาหยุดออกงดออกกันนะพี่น้องซี่ครับผม ฉะนั้นแล้วกัน มาตามกันไหม กับสัปดาห์ใหม่ วันจันทร์กันนะครับผม มาเริ่มต้นกันเลยพี่น้องซี่ครับผม วิ่งรูดกันนะครับผม วิ่งรูดบนล่างกันนะครับ วิ่งรูด อันไม่กับอันนี้ก็ติดกันนี่พี่น้องพี่ครับผม จะได้เป็นวิ่งรูดกันวิ่งรูดกันนะพี่น้องพี่ครับผม เข้าใจกันเด้อพี่น้องพี่ครับผม โอ้ย นะครับพี่น้องที่ครับผม วิ่งรูดกันนะครับ วิ่งรูดกันที่ มี ของเจ๊เล็กวิ่งมี2นะครับผม มี4มี5นะครับผม มี2มี4มี5กันนะครับ2 4 5เน้นที่2กันนะครับผมกับเจ๊เล็กวิ่งเงินล้าน นะครับผม แอดจะเติมสีสันให้นะครับผม เล็กวิ่งเงินล้านนะครับพี่น้องที่ครับผม พอมองเห็นนะครับสีเหลืองเห็นชัดเจนนะครับพี่น้องถ้าพอเห็นชัดเจนก็ ใส่แว่นอีกจักน้อยนึงก็สิเห็นกันนะพี่น้องที่ครับผม สีเหลืองนี้หมายถึงตัวเด่น นะครับผม สีเหลืองก็คงจะเห็นชัดตัวเลขคงเห็นชัดอยู่เนาะ เอาทีนี้ถ้ามา2นะครับผม มา2ก็มี นะครับผม มี2 1นะครับผม2 7 2 8นะครับผม2 1 2 7 2 8ครับผม เน้นที่2 1กันนะครับเน้นที่2 1กัน นะครับกับ มาถ้ามา2นะครับพี่น้องที่ครับผม เน้นที่2 1กันนะครับผม นะครับผม ทีนี้ มาตาม4กันพี่น้องที่ครับผม4มีตัวไหนกันนะครับผม ถ้ามา4ก็4 5 4 7นะครับผม และ4 8นะครับผม นี่ครับพี่ เห็นกันเนาะตรงกันเนาะพี่น้องพี่ครับผม ถ้าตรงไม่ตรงยังไง ก็จะทักท้วงกันมานะพี่น้องพี่ครับผมเพราะว่า แอดต้องเอียงขากล้องอยู่คนละด้านกับแอดนั่งกัน เวลาเขียนจะไม่ค่อยตรงกับหน้ากล้องเท่าไหร่จะเอียงนิดนึงนะพี่น้องพี่ครับผม ถ้าเน้นนะครับผมเน้นที่4ก็เน้นที่4 5นะครับผม เน้นที่4 5กันเด้อพี่น้องพี่ครับผม แอดจะพยายามไม่เติมสีสันนะพี่น้องที่ FC บางท่านก็บอกว่าไม่ต้องเติมสีสันหรอกมองว่าเห็นตัวเลขนะครับพี่น้องที่ครับผมฉะนั้นแอดก็จะพยายาม ไม่เติมสีสันนะครับ เดี๋ยว FC บางท่านจะมองไม่เห็น ในเมื่อมองไม่เห็นแล้วก็อย่าลืมใส่แว่นกันพี่น้องที่ครับผมแว่นตาม ขยายกันได้ ดูให้ชัดเจนขึ้น อาจจะดูไม่ผิดพลาดนะพี่น้องที่ครับผมถ้ามาดูตามที่5นะครับผม5ถ้ามา5ก็มี51 57 58ครับผม51 57 58กันนะครับผม นี่ครับ FC เห็นมอพี่น้องตรงไป ถ้ามา5ก็เน้นที่ 51นะครับพี่น้องที่ครับผมเน้นที่51กันนะครับ เน้นที่51กัน นะครับผม นะครับพี่น้องพี่ครับผม เอาทีนี้เจ๊เล็กวิ่งเงินล้าน มีเบิ้ลด้วยพี่น้องพี่ครับผม แอดจะเขียนเบิ้ลให้เบิ้ลมาด้วยนะครับผม เบิ้ลถ้าติดเบิ้ลของวันจันทร์นี้ นะครับผมก็มีเบิ้ลที่ นะครับผมมีเบิ้ลที่ นะครับผม มีเบิ้ลก็มี22นะครับผม22 44นะครับมีเบิ้ลเด้อ55นะครับผมนี่ครับมี3ตัวมีเบิ้ล22 44 55ครับผม นี่คือเบิ้ล ถ้ามาเบิ้ลนะพี่น้อง FC ครับผม ฉะนั้นแล้ว FC ก็แคปหน้าจอเอาได้พี่น้อง FC ครับผมตรงกันพี่น้องเนาะ ตรงกันแล้ว FC แคปหน้าจอไว้ เอาไปเพื่อเป็นแนวทางกันนะครับ กับลาวพัฒนา ของเจ๊เลขวิ่งเงินล้านนะครับผมวิ่งรูดบน ลืมไป บนล่างกันพี่น้องที่ครับผม วิ่งรูดบนล่าง นะครับผมบนล่างเด้อพี่น้องที่ครับผมลืมไป บางทีท่านอาจจะไม่เข้าใจว่า วิ่งบนหรือล่างนะครับบนล่างกันแล้วกันพี่น้องที่ครับผมวิ่งรูดบนล่างกัน นะครับผม แคปหน้าจอได้เลยพี่น้องที่ครับผม ฉะนั้นแล้ว ลาวพัฒนาของเจ๊เล็กวิ่งเงินล้าน งวดนี้ให้เด่นที่2เน้นที่21ถ้า4เน้นที่45ถ้า5เน้นที่51นะครับผม ถ้าเบิ้ลก็22 44 55ครับผม ขอให้โชคๆมันๆกัน กับเจ๊เล็กวิ่งเงินล้านเด้อพี่น้อง FC ครับผม ขอให้โชคๆมันๆกัน ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้แนวทางลาวพัฒนาเจ๊เล็กวิ่งเงินล้านครับผม